สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนาย Kaotang นะครับผมวันนี้เราก็จะมาเดินเล่นกันรอบๆพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์กองพลทหารราบที่เก้ากันนะครับผม โอเค วันนี้เราก็จะมาอยู่ตรงหน้าเจ้ารถถังเบา เอ็ม สี่สิบเอ็ด Walker Bulldog นะครับผม ข้อมูลก็จะประมาณนี้นะครับ ครับซึ่งของที่เห็นอยู่คร่าวๆก็จะเป็นของเก่าจากสมัยช่วงประมาณสงครามเวียดนาม เสียดายนิดหนึ่งที่ว่าตรงพิพิธภัณฑ์เราไม่สามารถเข้าได้นะ ครับส่วนเจ้านี่ก็คือ ปืนต่อสู้อากาศยาน แอล หกสิบ ขนาด สี่สิบ มิลลิเมตรนะครับผม ข้อมูลก็ประมาณนี้ โอ้ยเก่าอยู่นะ
อ่ะฮะ ช่องนั้นอะไรอ่ะ
ไหน
โอ้ยเข้าตรงนั้นคืออะไรวะไอ้สองรูนะ
เอตรงช่องเนี่ยเหรอ เป็นกระบอกไฮดรอลิก เอาไว้รับแรงกระแทก เวลาเวลาปืนใหญ่มันยิงใช่ป่ะ
อ่าอ่า
มันจะมีแรงดันทำให้ลำกล้องมันถอย
ลำกล้องถอย
ใช่ตัวลำกล้องปืนถอย ไอตัวนี้เป็นเหมือนเป็นกระบอกไฮดรอลิก เอาไว้รับแรงดันเวลาปืนมันถอย เอ้ยเดี๋ยวลองนั่งเล่น
ปืนมันถอย
คือออกไหมเวลายิงปืนอ่ะ
อย่างนี้มันรับ มันรับแรงดันทางไหนมันถึงเปิดทางเนี้ย
เห็นป่ะเห็น
ลมมันเข้าข้างหลังเหรอ
เห็นเห็นป่ะมันจะคล้ายๆลูกสูบอ่ะ
อ่า
คือเวลาปืนยิงใช่ป่ะแรงถีบมันจะผลักลำกล้องถอย
อ่า
และสูบเนี่ยก็จะดึงปืนกลับเห็นไหมไอ้สูบตัวนี้จะดึงปืนกลับ
อ่าฮะ อ๋อ
เออประมาณนี้ เฮ้ยถือถือกล้องให้หน่อยเดี๋ยวจะลองขึ้นไปเล่น
อ่าฮะ ไปครับผม เวลาทหาร
เฮ้ยหมุนได้ด้วยป่ะ
เวลาทหาร เวลาทหารมาใช้ครับเขามาทำยังไงบ้างครับ เขาขึ้น
ใช่ มันจะมี นี่มุม เห็นป่ะมันจะมีหันแนวนอน
ครับผมเดี๋ยวนะหันได้ว้าว
เออแล้วเดี๋ยวหันแนวตั้งอ่ะหันไงวะ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวดูก่อนหันแนวตั้งไง
แต่ว่ามันกูว่าอีกคนแน่นอน กูว่าอีกคนแน่นอน
ใช่ใช่ปืนมันบังคับสองคน
เออกูเห็นที่นั่งงานแล้ว
ปืนนี่จริงๆคนบังคับการใช้อยู่สามคนก็คือคนหันมุมแนวนอนแนวตั้งแล้วคนบรรจุกระสุน คนยิงนี่ไม่แน่ใจว่าคนไหนยิงนะแนวตั้งแนวนอน
อ่า
อ๋อนี่นี่นี่ เห็นป่ะไกปืนอยู่ตรงนี้ คนหันแนวตั้งจะยิง เย็ดเข้เจ๋งว่ะ
อือฮึ
<laughs> เสียดายไกลมันแข็งแล้วสนิมขึ้น
อ่า
โอ้ยน้ำมันเปื้อนอยู่เนี่ย เฮ้ยลองหันเล่นเล่นเพลิน
ฮะ เฮ้ยแต่มัน
ปัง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 
เฮ้ยแต่มันอายุเยอะแล้วมันก็หมุนดีใช้ได้เลย
<laughs> ยังยังหมุนได้อยู่
ใช่มัน
โอเคไปถ่ายรถต่อ
จกหน้าเขาไม่ทำไมมัน คมจังวะ
ใช่กระจกมีแค่นั้นแหละ
ครับ
อันนี้เป็น เป็นรถพวกรถจี๊ปอะไรพวกนี้เนาะ
อืม เสียว
อืมค่อนข้างเก่าอยู่
ใส่กระเป๋าก็มี
เฮ้ยไม่ต้องขึ้นก็ได้มั้งเบาะเก่าแล้ว โอ้ลอกเลย ของเขาดีจริง
ดูอะไร
หมุนเล่น
อ้าว
<laughs> หมุนพวงมาลัยเล่นดู เอาจริงป่ะมันจะมีรถแบบนี้อีกแบบหนึ่ง เป็นแบบที่เอากระจกแผ่นแผงกระจกนี้ออก
อ่ะฮะ แล้วก็ยิงได้นะ
ไม่คือเวลาขับลาดตระเวนใช่ป่ะ
อ่า
ไอแผงกระจกเนี่ยมันบัง ก็คือเอาออก มันก็จะเวลาสอดส่องเนี่ยมันจะง่ายขึ้น
อ่าฮะ
นี่เอาออกได้นะ
อ๋อคือเอาเอาออกทั้งนี่เลยคุณนึกว่าเอากระจกเฉยๆ
ใช่ ไม่ออกทั้งแผงเลย
โอเคโอเค
แผงเนี่ยเอาออกหมดเลย
แปลว่าเวลามองหลังก็มองจกแค่นั้นอย่างเดียวโอเค
ใช่ส่วนเจ้าตัวนี้เป็นรถลำเลียง
ไม่เดียว
ใช่เป็นรถลำเลียงพลแล้วก็ลากจูงปืนใหญ่ด้วย
แหมบอกน่าสงสารไม่กล้านั่งเลย
ป่ะ
เบาะหนักกว่าอันกันหนักกว่าคันเมื่อกี้
เออ เบาะมันเก่าแล้วไง ก็พาหนะพวกนี้มันตั้งแต่ช่วงสงครามเย็นนู่นเลย
ใช่
มาไฮไลท์เราเลยปืนใหญ่
เป็นไง
อะ
เป็นไง
ใช่
อัดนะครับโอเคอัดแล้ว โอเค
เฮ้ย
นะ
หันไม่ไปอ่ะสนิมขึ้น
ปืนใหญ่ อันนี้คือปืนใหญ่เลยนะครับ
อ่าเออใช่ลืมถ่ายข้อมูล
ครับผม
ร้อยห้ามิลเนาะ เอ็ม หกหนึ่งแปด เอ สอง
ผม กระสุนร้อยห้ามิลนะครับ กระสุนร้อยห้ามิลนี่ยิงอะไรได้บ้างนะครับ
โอ้ยยิงได้หมดแหละรถถังอะ
เย้
พาหนะทางบกคือยิงได้หมดเลยมันเป็นปืนใหญ่สนับสนุนไง
อ่าฮะ
เห็นป่ะ อันนี้ก็จะมีมาเป็นกระบอกสูบ
รู้สึกถึงประโยชน์มาเลย
ใช่เป็นกระบอกรับแรงสะท้อน
อือฮึ
แต่ว่าจะกระบอกใหญ่กว่าของ สี่สิบ มม นะ แล้วก็จะมีนี้ด้วย ปากลำกล้อง
อือฮึ
บิ๊กรู้เปล่าไว้ทำอะไร
ครับ ปลำกล้องครับทำอะไรครับ
มันจะช่วยนี่ ขับแก๊สออกด้านข้างทำให้แรงสะท้อนปืนน่ะน้อยลง
อ๋อ
แก๊สจะออกทางรูข้างๆนี่
แก๊สจะฟืบข้างๆนะโอเค
ใช่ แต่สนิมขึ้นหมดแล้วอ่ะไม่ได้
อือฮึ สนิมขึ้นนะ
อุ้ย แต่ยังเปิดนี่ได้อยู่อ่ะ เปิดลำกล้อง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเป็นมันเป็นก้อนงั้นเลยเหรอ
ไอ้นี่ไงสนิม
อ่าฮะ เปิดปุ๊บนะ
นี่ใช่ป่ะ
แล้วเขาก็ใส่กระสุนทางนั้น
ใช่ ใส่กระสุนทางนี้
เอ่อ กระสุนวางไว้ไหนสเปรย์ตรงเนี้ยเหรอ หยิบเขาหยิบกระสุนตรงไหน
ไม่ไม่ไม่ตรงนี้เป็นราง เป็นรางให้ปืนมันถอย
รางอ๋อรางให้ปืนถอย
ใช่ กระสุนจะวางข้างๆเอ่อฝั่งนู้น
กระสุนข้างๆแล้วก็แบบ
ฝั่งนู้น
หยิบอ๋อหยิบ
จะวางข้างๆฝั่งนู้นใช่
หยิบใส่ก็แปลว่ามีคนยิงสองคนอะไรอย่างงี้เนาะ
ไม่
ใช่ไหมคนเดียวเหรอ
มันจะมีคนยิง คน เอ้ย จะมีคนเล็งสองคน ถูกป่ะ
อ่า ก็คือคนเลงคนหนึ่งใส่กระสุนไป
ตัวตั้งแล้วก็ตัวนอน ใช่ ใส่กระสุน
อ่าฮะ
น่าจะสองคนแล้วคนยิงหนึ่ง โอ้ สนิมขึ้นอ่ะ
โอ้ย แข็ง
ใช่ สนิมขึ้นมาแล้วกระบอก
อ่ะ
นี่ นี่ จะเห็นว่าลำกล้องมันมีเกลียวด้วย ไม่รู้เห็นป่ะนะ โอเค ไปต่อ
เฮ้ยคันนั้นมันก็
คันนี้แผ่นป้ายมันหายอ่ะ
อ้าวเขาเอาไปซ่อม
ไม่ไม่มันหลุดหายไปเลย จำจำชื่อรุ่นได้อยู่
ฮะ
ที เอ่อ ทีเจ็ดสิบสอง น่าน่าจะนะ ถ้าจำไม่ผิดอ่ะ
เฮ้ยเขาใช้ยาง
ใช่ ตัวตีนตะขาบ เป็นยาง ยาง
นึกว่าเป็นเหล็ก
คันนี้ก็สวยดี อยากรู้รายละเอียดตรงไหนป่ะ
หลัง
เครื่องยนต์
เครื่องยนต์ร้อนเหรอเลย
เปิดเอาเครื่องยนต์ออกได้ไง แต่เสียดายเข้าไม่ได้เขาซีลปิดรูไว้
อ๋อเขาซิลไว้
อะ
นึกว่าปีนทางไหนจะถามไปแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวปีน
ปีนได้นะ
ปีนได้ เคยปีนอยู่
เฮ้ย ข้างหน้า
โอ๊ย ปีนยากว่ะ
ไปแล้ว ไป
โอ้ยร้อนเลย
แม่มันสูงจริงเลย
ไอ้ตรงนี้มีรูอยู่ข้างใน ตรงนี้เขาก็ซีลปิด
อ่ะฮะ
อยากถามเลยกับรถถังป่ะ
ข้างในมันกว้างไหม
อ๋อไม่กว้างหรอก
โอ้โห
เอาจริงถ้าจะกว้างไม่กว้างมันร้อนมัน
มันร้อนด้วยใช่ไหม
ฮะ
มันร้อนด้วยใช่ไหมที่มึงแบบที่แกเล่า
ใช่ ข้างในจะมีแค่พัดลมระบายอากาศ
อ๋อฮะ เดี๋ยวนะ
อยากอยากถามอะไรเกี่ยวกับ
นี่กระสุนกี่เท่าไหร่ครับกี่มิลครับเนี่ย
ประมาณ เก้าสิบมิล น่าจะเก้าสิบมิลนะ ถ้าจำไม่ผิด
อ๋อฮะก็คือยิงทุกอย่างได้ น่าจะหนาพอ
ใช่ปืนแรงอยู่
แม่เขาก็บำรุงไฟหน้าเขา
ไฟหน้ามี
ดูดีทุกอันเลย เฮ้ยแต่มันไฟหน้าเขาแข็งแข็งแรงใช่ไหม
อืม
หรือเขาหรือหรือเขาเปลี่ยนวะหรือว่ามันจากนั้นเลย
แต่จริงข้างในรถถัง
เขาเปลี่ยนไฟหน้าใช่ไหมเนี่ย
ไม่ เหล็กน่าจะบังไว้อยู่
ไม่
เลยไม่ค่อยโดนแดดโดนฝนเท่าไหร่
โอ้โหสภาพมันสุดยอด
ใช่
สภาพมันดูแบบเด่นตาเลยรถรถดูเก่าแต่ไฟมันโอ้โหใหม่กิ้งเลยอะ
ทางเข้าโดนซีลหมดอ่ะ แต่จริงอันนี้เป็นรถจากไอ้นี่นะ
ฮะ
สหภาพโซเวียต
อ๋อไปได้มายังไงครับเนี่ย
น่าจะเป็นของเก่าจากสงครามเหมือนกันนะ
อ่าฮะนั่นอะไรครับ
ไหน
ไอ้นี่คือที่ส่องใช่ไหมครับ
อันนี้
ในกล้องส่องครับ
น่าจะเป็นไฟอินฟราเรด
ส่องอ๋อส่องทาง
ใช่ยิง ยิงอินฟราเรดไป
อ่าฮะ ยิงนะยิงอินฟราเรดเหรอก็คือยิงไฟเฉยๆอ่ะ
ใช่ป่าวะ หรือสปอตไลท์ว่าไม่รู้เหมือนกัน
อ่า สภาพเหมือนสปอตไลท์ส่องทาง
ไม่ใช่นะ น่าน่าจะเป็นสปอตไลท์
อ่าฮะ นั่นอะไรครับ
อันนี้
อ่าฮะ
น่าจะเป็นแท่นติดปืนกล นี่มีกระบอกอันนี้ด้วย กระบอกรับแรงสะท้อน
อืม
แล้วก็จะมีตัวนี้อยู่เห็นป่ะ ข้างๆอ่ะ
อันนี้คือ
เป็น
แรงทิพย์
ท่อยิงระเบิดควัน
ฮะระเบิดควันอ่ะ
ใช่
โอ้ เขายิงระเบิดควันทำไมครับ
ไอ้นี่ไงพรางตัว
เขา พรางรถถัง
ใช่ เอาไว้พรางตัวตอนหนี
อ๋อนึกว่าพรางตัวให้ ไม่ใช่นะ
อันนี้ อันนี้มันเป็นไอเนี่ย
มัน
เป็นเฮลิคอปเตอร์ลำเลียงพล
ใช่แล้วมันมี โอ้
ป้ายเก่าแล้ว
เขาเขียนข้างหลังหรือเปล่าเขาเลยเอาไม่
ไม่ไม่มีไม่มี แล้วแต่ลำนี้รู้จักอยู่เป็นรุ่นแรกๆที่เข้าประจำการในกองทัพของสหรัฐ
อ่ะฮะ
ยู เอช หนึ่ง
ไป แล้ว เดี๋ยวนะ
หืม
แล้วบ้านเราได้มายังไงอ่ะ
ก็น่าจะเป็นของที่ทางสหรัฐเขาส่งให้
อ๋อ เขาใจดีว่ะ
อะไรเอ่ย
อะไรบ้างวะเนี่ย
เป็น อ๋อปั๊มน้ำมัน
วันนี้แถบนี้คือมันน้ำมันใช่ไหม
ใช่เป็นเครื่องปั๊มน้ำมัน
ข้างใน แล้วมันอันใหญ่พอพอแล้ว
แค่เอาไว้ลำเลียงพล
อ๋อไม่รู้เลยว่าอันนี้จุคนกี่กี่คนนะครับ
ประมาณ ถ้าไม่นับพลขับนะเฉพาะผู้โดยสาร
อ่า
ประมาณสัก แปดถึงเก้า คน
เห็นว่ามันใหญ่กว่าคอปเตอร์ทั่วไปรู้สึกว่าคอปเตอร์ทำไมมันดูเล็กเลย
ใช่นะเป็นคอปเตอร์จู่โจม จะเน้นบรรทุกระเบิดเอ๊ะจะเน้นบรรทุกอาวุธมากกว่า แต่อันนี้เป็นเอาไว้ลำเลียงพล มันจะดูอ้วนๆป้อมๆหน่อย ล็อก
ไอ้แดงๆนั่นเลย
ไหนเอ่ย แดงๆไม่รู้เหมือนกัน แต่ทีนี้มันจะมีเห็นป่ะ ตรงที่บังคับ
ที่บังคับ
ใช่มันจะมีจอยอยู่
จอยอ่ะเขาเอาไปแล้วโอเค
ใช่เขาถอดจอยออก เหลือแต่
อ่าเหลือแต่ด้ามมัน
ใช่เหลือแต่ด้ามที่เป็นก้านบังคับ
อ่าการนี้เขา การเขาอ่าเขาบังคับ เขาบังคับขึ้นลงซ้ายขวาใช่เหมือนกันทั้งสอง แล้วก็
ไม่คือ ถ้าเอาง่ายๆนะเวลาบังคับฮอใช่ป่ะ มันจะขึ้นอย่างเดียว
อ่าฮะ
วิธีที่ทำให้ฮอบินไปข้างหน้าคือต้องเอียง
เอียง
ใช้เอียงให้ใบพัดมันชี้เฉียงขึ้นฟ้าหน่อยหนึ่ง
เฉียงขึ้น
ใช่
แล้วมันไปข้างหน้า
ให้มันเฉียงขึ้นฟ้าหน่อยหนึ่ง
อ่าฮะแล้วมัน
แล้วแรงยกมันจะดึงไปข้างหน้า แต่จริงๆประโยชน์หลักๆของฮอคือเอาไว้รับกำลังพลตามป่าเพราะว่ามันจะไม่มีรันเวย์ถูกไหมเขาจะต้องบินขึ้นลงแบบตรงๆถูกป่ะ
อุ้ย อ๋อ โอเค คนตาม
มันจะไม่มีรันเวย์ให้ลงจอด
รับคนตามป่าใช่ไหมโอเค
ใช่รับกำลังพลตามป่าหรือส่งกำลังพลตามแนวป่าก็ได้เหมือนกัน
นี่มันก๊อกน้ำนี่หว่า อันนี้อนุสาวรีย์อะไรครับเนี่ย
น่าจะเป็นทหารผ่านศึก
ทหารผ่านศึกครับ
ใช่
ทุกนายเหรอครับหรือว่าเขานับเฉพาะกลุ่มไหนกลุ่มไหน มีคน
มีชื่ออยู่ แป๊บหนึ่งนะก่อนดูชื่อขอเดินดูรอบๆก่อน
ใช่ใช่ใช่แต่เอ้ยเราจะเดินดูชื่อเลยเหรอ เกรงใจชื่อเขา เราดูเราดูน้ำนี่ว้าว
อ๋อ ใช่ช่วงสงครามเวียดนาม ยี่สิบสองตุลา สองห้าสามสาม มีบอกอยู่กองอาสาเท่าไหร่ นี่เห็นรูปอ่ะ รูปสลักอ่ะมันจะเป็นรูปปืนนี้ใช่ไหมล่ะสี่สิบมม
อ่าฮะ โอเค
แต่นี้เป็น น่าจะบนเรือ
บนเรืออ๋อนั่น
ไม่ใช่น่าจะหรอกใช่เลยมี
นั่นเรือเลยนะ
ใช่อยู่บนเรือเพราะจะเห็นว่ามีห่วงยางอยู่
อ๋อ อยู่บนเรือเลยนะ
ใช่มีเสื้อชูชีพแล้วก็มีห่วงยางที่คอเห็นปะ
โอเคคุณนึกว่านั่นคือรูปเรือข้างๆไม่ใช่
ไม่ปืนมันติด
เป็นอยู่บนเรือเลยโอเค
ใช่ปืนมันติดตั้งบนเรือเลย นี่คือรายรายชื่อผู้เสียชีวิตเหรอนะ
ผู้เสียอ๋ออยู่ด้านนี้ด้านเดียว
เออเพิ่งเพิ่งเพิ่งเห็นเพิ่งเห็น
แบบว่าด้านด้านนั้นก็คงไม่น่าเท่าไหร่
อืม จ้า ปะ
อ๋อ
อันนี้ไม่มีป้ายข้อมูลนะฮะ
อันนี้คือเล็กกว่าสี่สิบมิลป่ะ
เหมือนกันเหมือนกัน
อ๋อ
อันนี้ไม่มีป้ายข้อมูล
แต่ว่าปืนเดียวกัน
อะไรหมายถึงนี่เครื่องบินนี่เครื่องบิน
อ๋ออันนี้
ใช่ ไม่รู้เหมือนกันรุ่นอะไรแต่ที่รู้ๆคือเป็นเครื่องบินลาดตระเวน ของกองทัพบก
เขาคุมปิดกระจกไว้
อืมใช่ ไม่ต้องเดินไกลเนาะ
อ่าฮะ
ก็เดี๋ยวไปเดินเดินไปดูตรงนู้นน่ะตรงเครื่องบินตรงนู้นแล้วก็พอเลย ส่วนเครื่องบินที่อยู่ตรงนั้นก็
ลำเดียวกันนะเหรอไม่ใช่ไม่ใช่คนละ
ไม่คนละลำคนละลำคนละรุ่น เป็น บิ๊ก
จะไปเลี้ยว
เปียกอยู่ เดี๋ยวก่อนนะเครื่องบินรุ่นนั้นรุ่นอ๋อเออใช่ ซี สี่สิบเจ็ด Skytrain เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะเครื่องบิน
อ่ะ
เอาไว้ปล่อยกำลังทางอากาศ เอาง่ายเครื่องบินพลร่ม
อ๋อ
รุ่นนั้นก็เก่าอยู่ใช้มาตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่สอง สงครามเวียดนามก็ยังใช้อยู่ ป้าเดี๋ยวไปดูตรงนู้นเลย โหย อันนี้ป้ายเก่ามากเลย พอมองเห็นอยู่
อ่า
รุ่น Fairchild ซี หนึ่งสองสาม K Provider เจ็ดหนึ่งสาม เป็นเครื่องบินขนส่งเนาะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ
อ่ะ
เพิ่งเพิ่งสังเกต
เดี๋ยว อ่ะ
เออว่ะเพิ่งรู้ อันนี้เพิ่งรู้ ไอ้ตรงเนี้ยเห็นป่ะที่มันเป็นใบพัดอะ
อ่ะฮะ ใบพัด ทำไมครับ
ไม่เคยเห็นรุ่นนี้เหมือนกันนะ
เฉพาะตัว
แต่เดาว่าไอ้ตรงเนี้ยเป็นตัวเครื่องยนต์เจ็ตแต่เป็นตัวเล็ก
อ่าฮะ
อันนี้ก็เป็นตัวเครื่องยนต์ใบพัด กี่สูบไม่รู้แหละ แต่น่าจะแรงอยู่
เดี๋ยวนะ ถ้ามันเป็นเครื่องบินตั้งแต่สมัยสงครามเย็นใช่ไหม
ใช่
สงครามเวียดนาม
ใช่ สมัยนั้นมีเครื่องบินเจ็ตใช้กันแล้ว
เขา ไม่ใช่นะตอนที่มันเอ่อ ตอนที่มันจบสงครามแล้วเข้ามาไว้ที่เนี่ย เข้ามาไงหรือเขาจอดไว้อยู่แล้ว
น่าจะเอารถ รถลำเลียงมา
เขา เขาประกอบใหม่ตรงเนี้ยเหรอเขาแยกเขาแยกมันอ๋อเขา
ไม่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 ประกอบ คือคือเอามาจอดไว้เลย
เขาขนมา เขาขนมาเนี่ยเขาลดลำเลียง
ใช่
เอ๊ะเขาลำเลียงไงวะ เย็ด
ไม่ไม่ก็แถวนี้น่าจะเป็นสนามบินเก่า
ลำเลียง
เห็นมีลานบินอยู่
อ่าฮะ
ก่อนก่อนมาถึงเนี่ย แล้วก็ตรงกระเป๋อเนี่ยเห็นป่ะที่กล้องถ่ายอยู่
ที่กล้องถ่าย
อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคืออะไร เดาว่าน่าจะเป็นถังน้ำมันสำรอง
ก็คือเวลาเขาเติมน้ำมันเขานี่แหละ เอาจากตรงนี้ได้
เออไม่จะมีถังน้ำมันหลักอยู่ในตัวเครื่องอยู่แล้ว
อ่าฮะ
อันนี้จะเป็นเหมือนเป็นตัวสำรองเพิ่มเพิ่มระยะทำการทำให้บินได้ไกลขึ้น
อ่าบินได้ไกลขึ้นเขาจอดก่อนแล้วค่อยเอามาเนี่ยเหรอหรือว่า
หืม
หรือว่ามันมีอะไรท่อลำเลียงจากตรงนี้เข้าไปนู่นเลย
มันจะมีท่อท่อท่อน้ำมันอยู่
หรือมันมี อ๋อฮะอยู่ข้างในนะโอเค
ใช่ อุ้ยยางพังแล้ว
อืมมันหนัก
อันนี้ก็ล็อกไว้เนาะ
เห็นนิดหนึ่ง
ข้างมืด อืม
แต่ว่าเขาเหมือนเขาเอานั่นแหละผ้าคลุมไว้หมดเลย
อืม ใช่ ข้างในเป็น เป็นผ้าใบ ก็คงร้อนแหละ ไม่ดิ ปกติถ้าเราบินในระดับความสูง
เย็น
แบบสูงมากๆใช่มันจะเย็น
โอเคเพราะว่าลมเย็นอยู่แล้ว แล้วมันมีเรื่องแรงจีอะไรใช่ไหม
อืม คร่าวๆก็ประมาณนี้เนาะ ก็ก็เสียดายอยู่แหละที่ว่าเราเข้าข้างในไม่ได้
โอเคครับผม
อืม บรรยากาศรอบๆพิพิธภัณฑ์กองพลทหารราบที่เก้าก็ประมาณนี้นะครับผม ถ้าใครสนใจมาเดินเยี่ยมชมบริเวณรอบๆก็สามารถมาตามลิงก์ location ที่ผมทิ้งไว้ใน description ด้านล่างได้เลยนะครับผม วันนี้พวกเราขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ